แล้วอยากให้ขันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละเห็นผิด ปฏิบัติศึกษาขันจนแจ้ง ขันในกองรูปกองนามเนี่ยให้มันรู้แจ้งชัดจนแยกขันที่เป็น กายนี้ออกจากใจได้ใจออกจากสัญญาได้ใจออกจากสังขารความคิดปรุงแต่งใจออกจากวิญญาณกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบมาแล้วกระทบแล้วยึด กระทบมาแล้วไปบันทึกไว้แล้วระลึกถึงตึกถึง อยากได้ มีความอยากบันทึกมาแล้ว มีเวทนามีสุขมีทุกข์มีเฉยๆนั่นแหละคือการยึดการหลง กิเลสมันมาจากทางตาไปเห็นรูปมันแหละ ตาเหลือเป็นกิเลสไหมตามันก็ มีจอภาพผ่านมาเหมือนน้ำของผ่านมามันก็มีเงาแต่สิ่งที่เป็นเงาคือรูปมากระทบ มันไม่ได้มีเรื่องอะไรนะตากับรูปแต่ใจผู้เห็นเนี่ย วิ่งไปรักไปชอบ ให้มันทัน สำรวมสังวรระวังทางตา ตาไปเห็นรูปกำลังจะรักรู้เท่าทันปล่อยวาง ถ้ารู้เท่าทันก็เหมือนรู้กิเลสไปในตัวรู้เท่าทันทางเขาเรียกว่าจักขุคือทางตาเนี่ย จักขุญาณมาทางตาพอรู้เท่าทันปุ๊บ ทันตาที่กระทบกับรูปและทันตัณหาไปด้วย ตัณหาคือมันกำลังจะรักรู้เท่าทันตก เนี่ยเขาเรียกว่าทันสังขารวิญญาณ มาทางหู กำลังจะกดรู้เท่าทันวาง จักขุวิญญาณฆานวิญญาณโสตวิญญาณกายวิญญาณสิ่งที่มากระทบต้องด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณที่มากระทบรู้เท่าทันปล่อยวาง การปล่อยวางปล่อยวางรู้เท่าทันด้วยรู้ทันทั้งกิเลสตัณหาไปด้วยรู้ทันทั้งวิญญาณที่มากระทบ ถึงเป็นผู้รู้ตื่นใน แยกระหว่างวิญญาณกับใจออกได้อะ ไปให้ทำนักธรรมปฏิบัติ ดูกายให้มันชัดดูวิญญาณให้มันชัดดูสังขารให้ชัด ดูเวทนาจนชัด จนมันแยกออกจากขันธ์ได้ใจแยกออกจากขันธ์ที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อแยกออกจากอย่างนั้นได้ก็ต่างอันต่างจริงนะเนี่ย รูปสักแต่ว่ารูปเวทนาสักแต่เวทนาสัญญาสักแต่ว่าสัญญาสังขารสักแต่ว่าสังขาร เมื่อเราปฏิบัติอยู่อย่างเนี้ยสิ่งไหนที่มันเคยมาเล่าให้ดีใจเสียใจสิ่งอื่น มันไม่สามารถเข้ามาแทรกซึมในจิตใจ กระแสทางกายไม่บีบบี้สีไฟให้ใจเร่าร้อนกระแสทางหูทางตาจมูกลิ้นกายใจไม่สามารถเข้ามากวนหรือมาทำ ทิ่มแทงใจให้เร่าร้อนได้ เนี่ยใจมันถึงหลุดลอยออกจากกระแสของขันธ์ ใจนี้ก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นหรือว่าเป็นวิมุตติได้จากการเห็นขันธ์เนี่ย